เรดกับลมกรดในดินแดนมหัศจรรย์ ตอนที่ 7 ตอน กลับสู่ประตูมิติ
เรดกับลมกด แม่ให้มาบอกว่าคุณนายแบคิโอ เธอเจอประตูมิติ2 วันนี้มันเปิดแล้ว เปิดที่มหาสมุทรใกล้ๆนี่เอง พวกเธอควรจะกลับได้แล้วนะ เพราะที่นี่ไม่ใช่ที่ของเธอ เร็วเข้า ประตูมันจะเปิดไม่นานและคราวนี้ก็จะไม่รู้เลยว่ามันจะไปเปิดอีกทีที่ไหนเมื่อไหร่
จริงด้วย พวกเธอรีบตามพวกฉันมา เดี๋ยวฉันจะพาพวกเธอไปส่งเอง
เร็วเข้าลมกด ฉันอยากจะไปเต็มที่อยู่แล้ว
และเธอบินตามพวกเขาไปเลย เดี๋ยวฉันจะวิ่งตามพวกเขาไปเอง แต่ที่แน่ๆ ฉันคงคิดถึงพวกเขาสองคน ไมโลกับไบรอัน เพื่อนใหม่ของพวกเรา
ใช่แล้ว เขาคือเพื่อนใหม่ของพวกเรา แต่เราจะอยู่ที่นี่ไม่ได้ ที่นี่มันไม่ใช่ที่ของเรา มันอันตรายเกินไปลมกด เร็ว พวกเราจะต้องไปแล้ว นี่เราหลงเข้ามาในยุคจูราสสิกรู้ไหม มันไกลเกินไปแล้ว
ใช่แล้วล่ะเลสนี่คือยุคจูราสสิกภูเขาไฟมันก็ระเบิด ออกซิเจนมันมีน้อยมากเลย พวกเราอะตัวใหญ่ สัตว์อื่นๆก็ตัวใหญ่และอันตรายมากเลยรู้ไหม
ถ้าเธอได้เห็นคุณนายแบคิโอนะ เธอจะตกใจแน่เลยเพราะตัวเธอใหญ่มาก แต่โชคดีหน่อย พวกเธอเป็นพันธุ์กินพืชน่ะ เร็วเข้าเรดลมกดวิ่งตามไบรอันไปนั่นแล้ว ไบรอัน ไบรอันมาถึงตรงนี้แล้วต้องไปทางนี้ เชื่อฉันไปทางนี้ เร็วๆเข้าทางนี้
ไมโล ฉันไปบ่อย มันต้องไปทางโน้น เชื่อฉันไปทางโน้น มันไม่ใช่ทางนั้นที่เธอจะไปต้องไปทางโน้นตามมาเร็ว
ฮ่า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 แล้วลมกดจะไปทางไหนดี
มันไม่ใช่ทางนั้นที่เธอจะไปต้องไปทางโน้นตามมาเร็ว
ทางนู้นหรือทางนี้ เอาแหละสิ ทางนู้นหรือทางนี้ เดี๋ยวประตูมิติมันปิดนะเร็วๆเข้า
ก็บอกแล้วไงว่าไปทางนี้ทางนี้เร็วๆเข้าเชื่อฉันให้ไปทางนี้
เอาสักทางเถอะ ตอนนี้ลมกดเริ่มจะเหมือนแล้วนะ ตั้งผ้ารอนานแล้ว
ก็บอกแล้วไงว่าไปทางนี้ทางนี้ เร็วๆเข้าเชื่อฉันให้ไปทางนี้
พวกเขาตลกดีนะ ดูสิว่าจะไปทางโน้นหรือทางนั้น
มันไม่ใช่ทางนั้นที่เธอจะไปต้องไปทางโน้นตามมาเร็ว
ลมก็ เธอคิดว่าพวกเราจะได้ไปสู่ที่ประตูมิติไหม
ถ้าเธอไม่ไปตามฉัน ฉันไปเองคนเดียวก็ได้
ฉันอยากไป ฉันอยากกลับบ้าน
งั้นฉันก็จะไปทางของฉันเหมือนกัน
เลส ฉันคิดว่าพวกเราคงนั่งรอเขาก่อนละ
ฉันคิดว่ามันใช่เพราะฉันเคยไปบ่อย
นั่งรอจนเขาเถียงกันให้เสร็จก่อนดีกว่าไหม
ฮะ ดูนั่นสิลมกด พวกเขาแยกย้ายหายไปไหนกันหมดแล้วอะทำยังไงดี แล้วพวกเราล่ะ
<laughs> สองคนเขางอนแยกย้ายหายกันไปหมดเลย สองคนเนี้ยเขาก็ทะเลาะกันอย่างเงี้ยเป็นประจำนั่นแหละ ฉันเห็นจนเบื่อแล้วล่ะ เล็กกับลมกดดูนั่นสิ สุดท้ายทางโน้นหรือทางนี้ มันก็ไปบรรจบกันอยู่ดีอะที่ทางนั้น นั่นไงพวกเขาสองคนเจอกันแล้ว เธอจะกลับกันแล้วใช่ไหม ฉันขอส่งเธอแค่ตรงนี้นะ ฉันไม่ค่อยถูกกับน้ำน่ะ โชคดีนะเพื่อน
ขอบคุณนะเขี้ยวดาบ เธอจะอยู่ในความทรงจำฉันตลอดไป เพื่อน
ฉันด้วยเหมือนกัน ขอบคุณนะเขี้ยวดาบ เพื่อน ฉันต้องไปก่อนแล้ว เดี๋ยวฉันจะตามพวกเขาสองคนไม่ทัน พวกเราลาก่อนนะเขี้ยวดาบ ลมกดวิ่งตามฉันให้ทัน ทันไหม
ฉันอยู่ข้างล่าง ฉันวิ่งตามเธอทันอยู่แล้วนั่นแหละ
นั่นไง ไมโลกับไบรอัน พวกเขาอยู่นั่นไง ฉันตามพวกเขาทันแล้ว
นี่ไงมหาสมุทรพวกเรามาถึงกันแล้ว เดี๋ยวฉันขอดูลาดราวก่อนนะ พวกเธออย่าเพิ่งออกมา
พวกเธอสองคนจำเทเลซอได้ไหม ก็พวกคุณนายเทล่าไง เขาชอบมาหาหอยหาปูหาปลากินที่นี่ ฉันกลัวว่าจะโฉบเอาเธอสองคนไปกินซะด้วยละสิ <laughs> แต่เท่าที่ฉันเห็นก็จะมีแต่แบคิโอซอรัส พวกเธอหากินอยู่แถวนู้นน่ะ หากินกันเป็นกลุ่ม พวกนั้นไม่ดุหรอก พวกเธอออกมาได้
ใช่แล้วพวกเธอใจดี พวกเธอกินพืชเป็นอาหาร เลดกับลมกดออกมาได้แล้ว
โอ้โห นี่คือมหาสมุทรเหรอ ทำไมมันกว้างสุดลูกหูลูกตาอย่างนี้
ลมกด เธอดูสิ น้ำทะเลสีสวยมากเลย คลื่นลูกใหญ่มาก
นั่นน่ะสิเลสพวกเราเห็นแต่ลำธารกับทะเลสาบ นี่มหาสมุทร มันสวยจัง ฉันน่ะตะลึงพึงเพลิดเลย เลสนั่นไงแบรคิโอซอรัส ที่ไมโลกับไรอันบอกเรา ตัวมันใหญ่มากเลย
เด็กๆ มาทำอะไรกันที่นี่จ๊ะ อ้าว นั่น ไมโลกับไบรอัน มาลงมาได้ ตอนนี้ปลอดภัย อ๋อ พวกเธอมาหาประตูมิติใช่ไหม ตอนนี้มันยังไม่เปิด พวกเธอมีเวลา เล่นได้ เดี๋ยวฉันจะคอยดูให้
ชัยโยไมโล ลงไปเล่นน้ำทะเลกันแล้ววิ่งลงมาเลย
<laughs> ไมโล ไหนบอกว่าจะเล่นน้ำทะเล แต่เธอวิ่งหนีน้ำทะเลทำไม โอ้ยโอ้ยขึ้นมา ฉันหนีด้วย ฉันหนีด้วย <laughs>
โอ้ น้ำทะเลมันเป็นอย่างนี้เองเหรอ ขึ้นมาไม่หยุดเลย เล่นโต้คลื่นก็สนุกนะ ลมกด เธอหิวน้ำไหม ถ้าเธอหิวน้ำเธอลองชิมสิ ฉันชิมแล้วอร่อยดี
อุ๊ยเค็มปีเลย เลสเธอหลอกฉัน ฉันชิมไปต้องอึกเบ้อเร่อแน่
เรดกับลมกด คุณนายแบรคิโอเขาอธิบายไว้ว่า ประตูมิติอ่ะมันเกิดในทะเล ตอนแรกมันจะเกิดเป็นน้ำวน
แล้วคลื่นมันก็จะหมุนพันเกลียวกันเป็นกลมๆ เป็นคล้ายกับอุโมงค์ แล้วมันก็จะดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ใกล้ๆ เข้าไปอีกในมิติหนึ่ง พวกเธอจะต้องบินเข้าไปในตรงนั้น ตรงกลางอุโมงค์นั้น แล้วมันจะดูดพวกเธอเข้าไปสู่อีกมิติหนึ่ง แต่ระหว่างทางพวกเธอจะต้องระวังตัวให้ดีนะ เพราะแน่นอนพวกเธอจะต้องเจอกับพวกโซซาซอ จะเรียกว่าในท้องทะเลมันตัวใหญ่ที่สุด และมันก็ดุร้ายมาก พวกเธอจะต้องบินผ่านพวกมันไปให้ได้ แล้วก็ระวังมันจู่โจมนะ แต่ทำยังไงได้ ประตูมิติมันก็ดันไปอยู่ตรงนั้นซะด้วยล่ะสิ ถ้าเธอไม่เชื่อพวกเรานะ เธอลองนั่งดูตรงนี้แหละ แล้วเธอก็สังเกตการดูนะ เดี๋ยวเธอก็จะเห็นพวกมันกระโดดขึ้นมา
แน่นอน ฉันเชื่อ เพราะว่าตอนนี้ฉันเห็นมันกระโดดขึ้นมาแล้ว โห นั่น มันไม่ได้มีตัวเดียว มันมีมาเป็นฝูงเลย เนทเธอเห็นหรือเปล่า ตัวมันใหญ่เบิ่มๆเลย เธอจะไหวไหมล่ะเลดเธอขี้กลัว
ฉันก็เห็นแล้วล่ะ ฉันกลัว แต่ฉันก็จะไป ฉันจะไม่อยู่ที่นี่
แต่ระหว่างรอเราไปเล่นน้ำทะเลกันก่อนดีกว่าเล ดูสิ ทรายนี่ก็นิ่มจังเลย
<laughs> จริงด้วยลมกด ที่นี่ลมแรง ฉันแทบจะไม่ต้องออกแรงบินเลย ทรายก็นิ่ม
เด็กๆหลบเข้าที่กำบังก่อน ตอนนี้เจ้าทีเล็กมันมาอาละวาดแถวนี้ เดี๋ยวฉันจะต้องจัดการกับพวกมันก่อน มันแค่เห็นพวกฉันมันก็เผ่นแล้ว
นั่นคุณนายแบคคิโอกับพวก ไป พวกเรากลับกันก่อน
มันไปยังมันไปยัง
คุณนายแบรคิโอนี่เจ๋งจังเลย พวกเราออกมาได้แล้ว เจ้าทีเล็กจอมวายร้ายมันเผ่นแนบไปแล้วนั่นไง
เอ๊ะนั่น เด็กๆ ประตูมิติมันจะเปิดแล้ว เนสกับลมกดใช่ไหมที่จะเดินทาง เตรียมตัวกันหรือยัง เร็วเข้า
เดี๋ยวฉันวิ่งไปสำรวจดูให้นะ จริงด้วย ประตูมิติมันเปิดแล้ว เตรียมตัวให้พร้อม เลสกับลมกด
พวกเราสองพี่น้องจะคิดถึงเธอเสมอนะ เรดกับลมกดขอให้เดินทางปลอดภัย
ฉันกับลมกดจะคิดถึงเธอเสมอนะ
ถึงแม้ว่าพวกเราจะไม่ได้เจอกันอีก แต่ใจฉันจะคิดถึงเธอ
พวกเธอคือเพื่อนของพวกเรา เราจะรอส่งเธออยู่ตรงนี้นะเพื่อน รอจนเธอลับสายตาไป
พวกเธอบินระวังโมซาซอนะ ขอให้โชคดี ไมโลเราปีนขึ้นไปบนภูเขาเถอะ เพื่อที่จะได้เห็นพวกเขาชัดๆ นั่นไงเล็กกับลมกดกำลังบินใหญ่เลย
ลาก่อนนะเพื่อน เลดกับลมกด ดูนั่นสิไบอัน พวกเขาจะเข้าไปในประตูมิติแล้ว
พวกเราลาก่อนนะไมโลไบรอันเพื่อน
ลาก่อน
แล้วเรดกับลมกดก็เข้าสู่ประตูมิติหายลับไป ประตูมิติก็ค่อยสลายตัว กลับกลายเป็นท้องทะเลที่เวิ้งว้างกว้างใหญ่ แต่เรื่องมันยังไม่จบณกลางป่าที่คุ้นเคย ที่แสนจะร่มรื่นและอุดมสมบูรณ์ หลากหลายไปด้วยสัตว์ต่างๆมากมาย ผลไม้ก็มีหลากหลายชนิด และเป็นที่อยู่อาศัยของนกสองพี่น้อง
ไบรท์พี่ได้กลิ่นหอมหวานจากผลไม้ ตามพี่มา พี่มั่นใจว่าจะต้องไปทางนั้นแน่ๆเลย
<laughs> พี่บูไม่เคยพลาดเรื่องแหล่งอาหารอยู่แล้ว พาไปทีไรก็เจอแต่ดงผลไม้สุกหอมหวาน นี่ไง ผลไม้สุกๆหอมหอมหวานหวาน อิ่มแป้เลย
เอ๊ะอะไรจังเลย
พวกเขาสองพี่น้องก็หากินหาอยู่กันในป่าแห่งนี้ พออิ่มก็บินโฉบท่องเที่ยวอยู่ในผืนป่าที่กว้างใหญ่ ทักทายเพื่อนฝูงที่รายล้อมอยู่ละแวกนั้นๆ พอตกค่ำก็อาศัยกิ่งไม้ใบหนา พักผ่อน ชีวิตของพวกเขาก็เต็มไปด้วยความสุข มีเรื่องสนุกสนานต้องให้ยิ้มให้หัวเราะกันทุกวัน
<laughs> วันนี้เจ้านกมาขอเล่านิทานตลกๆให้เราฟังนะ มันสนุกจังเลย
พี่บู พรุ่งนี้เราไปฟังเขาเล่ากันอีกนะ เขาเล่าทุกวันไม่มีซ้ำกันเลยสักวันเดียว สนุกที่สุด แถมระหว่างเล่านิทาน พวกเขายังมีขนมอร่อยอร่อยผลไม้สุกๆมาให้เรากินด้วยสิ ทั้งสนุกทั้งอิ่มท้องเลย
ไบรท์วันนี้เราเล่นกันจนเพลินดูสิมืดค่ำแล้วเรายังไม่มีที่นอนเลยเร็วเราไปหาที่นอนกันก่อนเร็วเราบินข้ามน้ำไปตรงป่าฟากกันนู้นกันเถอะไบรท์เพราะตรงนู้นจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่น่าจะปลอดภัย
พี่บู เกิดอะไรขึ้น ดูเหมือนลมจะพัดแรง บรรยากาศตรงนี้มันผิดปกติแล้วนะ เหมือนมีแรงดึงดูด
จริงด้วยไบรท์เรากำลังถูกดูดเข้าไปในอุโมงค์อุโมงค์อะไรก็ไม่รู้ไบรท์อย่าบินห่างพี่นะเราบินอยู่ใกล้ๆกัน
พี่บูใบอยู่ข้างหลัง พี่ไม่ต้องกลัวใบอยู่ใกล้ๆ เราจะไม่พลาดกัน เราจะไปไหนเราก็จะไปด้วยกัน อ้า ไม่เชื่อสายตาเราถูกดูดจริงๆด้วยพี่บู
ไบรท์เรากำลังถูกดูดเข้าไปในอุโมงค์อะไรก็ไม่รู้ ดูสิ แรงดูดมันแรงจังเลยไบรท์อยู่ใกล้ๆพี่นะ
พี่บู เราจับมือกันไว้นะ เราจับมือกันไว้แน่นๆอย่าปล่อยนะ
แล้วทั้งสองก็ถูกดูดเข้าไปในอุโมงค์มิติ เพียงชั่วพริบตา อุโมงค์นั้นก็หายวับไป บรรยากาศกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เล็กเหมือนเราไม่ได้อยู่กันแค่สองคน
ใช่ลมกด เธอเอามือมาถูกฉันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่นะ มือฉันเกาะคอเธออยู่
ว้ายแล้วมือใคร
ไบรท์นั่นมือไบรท์หรือเปล่าที่จับมือพี่
ไม่นะพี่บู ไบร์ทกอดพี่อยู่ จะจับมือได้ยังไง เอ๊ะ นั่นมันหางนี่นากระดิกกระดิกได้ด้วย
ใกล้จะผ่านฉันไว้